สวัสดีครับ พบกับผมทีเจกับเซย่าห้านาทีนะครับ รายการที่ปกติแล้วจะมาแกะกล่องงานปั้น หรืองานพวกอื่นๆ จากการ์ตูนเรื่องเซนเซย่านะครับ แต่วันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นเครือญาติของเซนเซย่าเลยก็ว่าได้ นี่คือ Samurai Troopers โอ้โห นะย้อนกลับไปเมื่อยุคประมาณ เก้าสิบ นะฮะ ตอนนั้นเนี่ย Samurai Trooper เนี่ยโด่งดังมากนะ ตามเซย่ามาติดๆนะครับ เป็นนักรบที่แบบเป็นซามูไรและใส่ชุดเกราะนึกออกไหมคือมันมีความคล้ายๆกับเซนเซย่าอยู่นะ แต่ว่าทีมพระเอกเนี่ยไม่ใช่สิ ทีมพระเอกเขาก็ห้าคนเหมือนกันเลยนะ เออ นะฮะ แล้วก็มีแบบชุดแบบชุดเทพชุดอะไรเงี้ย มีเยอะแยะไปหมด แล้วก็เหล่าคู่ต่อสู้ก็มีชุดเกราะด้วยนะ ต้องบอกว่าเป็นการ์ตูนที่อยู่ในใจวัยรุ่น เก้าสิบ อย่างแท้จริงเลยนะครับผมนะ ต้องขอบคุณขนมโคโครินักเก็ตนะครับ ที่ผลิต สินค้าที่เกี่ยวกับ Samurai Trooper มานะ และในนี้ครับ มันจะเป็นขนมโคโครินักเก็ตที่แถมการ์ดซามูไรทรูปเปอร์ครับผม นะ หลังจากเก็บสะสมการ์ดดราก้อนบอลนะจากโอเดนย่าเก็บสะสมการ์ดเซนเซย่าจากโอเดนย่านะ เก็บสะสมเหรียญวันพีซจากโคโคริโอโตริอะไรพวกนี้ไปหมด แล้ววันนี้โคโคริครับนี่เลยฮะ ขนมข้าวโพดอบกรอบตาโคโครินักเก็ตรสสาหร่ายเซซามีนะ Open Sesame เออนะนะครับอ่ะก็จะแถมการ์ดนี่เขาบอกเลยว่าเนี่ยมีในนี้นะครับมีบรรจุทั้งหมดนะฮะแปดซองแปดแพ็คนะฮะ โอ้โหหกสิบสี่ใบเหรอหกสิบสี่ซองเออนะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงนี่เขามีให้ลุ้นการ์ดหายากระดับ SSR ซะด้วยโอ้โห ดวงเราจะมีกับเขาไหมนะไปดูกันเลยครับ กล่องก็สวยแล้วนะเปิดดูข้างในดีกว่า เออไหนลองซิ นี่โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวผมวางข้างล่างดีกว่านะที่เหลือ <coughs> เอาละครับ ในแพ็คหนึ่งนี่เป็นทั้งหมดแปดซองนะฮะแปดห่อด้วยกัน เดี๋ยวผมแกะเลยดีกว่านะฮะ ว่ารูปแบบมันจะออกมาเป็นแบบไหน ตื่นเต้นเนี่ยไม่ได้เจอสินค้าเกี่ยวกับ Samurai Trooper มานานมากนะครับ โอ้โหเนี่ยแค่เจอซองก็ เฟี้ยวฟ้าวแล้วท่านผู้ชมนี่ ตัวนี้ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ตัวสีเขียวอะแต่ตอนเด็กๆผมชอบมากตัวสีเขียวแต่จริงๆที่ชอบที่ชอบสุดก็คือพระเอกนั่นแหละนะสีแดงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะ อันนี้ออกก่อน นี่การ์ดเขาก็จะ ติดสกอตเทปมากับห่อนะครับเหมือนกับขนมที่ผ่านมานะโอเดนย่าก็เป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ อยากลองชิมเนี่ยขอลองชิมก่อนได้ไหม นะโคโครินักเก็ต สาหร่ายเซซามีนะครับ โอ้โหเปิดมาก็หอมเลย อืม อืม เฮ้ยคล้ายๆโอเดนย่า แต่ลักษณะเป็นนักเก็ต ชิ้นด้วยแบบนี้นะ อืม นี่ชิมหรือหิว <laughs> อร่อย ขนมนี้มากครับ คือ ใครชอบพวกรสโนริสาหร่ายอะไรแบบนี้นะน่าจะถูกใจนะครับอ่ะ กลับมาที่การ์ดกันดีกว่าเดี๋ยวผมมาลองลุ้นดูนะเขาบอกว่าการ์ดทั้งหมดมีหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่แบบนะครับแล้วก็ SSR มีทั้งหมดสองแบบ อ๋อถ้าว่ามี เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งกับศูนย์ศูนย์สองเหรอนะฮะแล้วก็มีระดับ เอส อาร์ นะครับปั๊มทองเนี่ยสิบแปดแบบด้วยกันนะฮะ ที อาร์ ปั๊มทองสิบแปดแบบไม่รู้ เอส อาร์ กับ ที อาร์ จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวลองดูแล้วก็ อาร์ อาร์ มีสามสิบหกแบบ R อย่างเดียวนะครับมีสามสิบหกแบบเช่นกันแล้วก็ระดับ U ก็สามสิบหกแบบนะครับส่วนระดับ N นั่นคือ normal นั่นเองมีทั้งหมดสี่สิบแปดแบบนะฮะอ่ะมาเลยลุย ซองน่าสะสมมากท่านผู้ชม จะแตกไหม SSR ซองแรกครับแทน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  แทนแทนแทน ตัวอะไรอ่ะอ่ะกลับด้าน <laughs> อันนี้คือ เฮ้ยมีเขียนว่า attack ด้วยนะ ไม่เอามาเล่นได้เหรอ เนี่ยตรงขอบตรงนี้เขาจะมีคำว่า attack อยู่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มี attack เหมือนกันแล้วก็มีค่า เอช พี นะครับ โอ้โหอันนี้เยอะมากเลยส่วนเนี่ยที่แก๊งพระเอกนะตัวสีส้มอ่ะทำไม เอช พี น้อยกว่าอันนี้ตั้งเยอะนะอันนี้ แปดหมื่นแปดพัน ส่วนอันนี้ สองหมื่นหกพัน เองนะตัวสีส้มจำได้ว่านิสัยเขาจะประมาณแบบมุทะลุป่ะอะไรประมาณนี้ป่ะเลือดร้อนอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะเออจำชื่อไม่ได้จริงๆนะ Samurai Troopers แต่ว่า ผมอะโตมากับการ์ตูนเรื่องนี้จริงๆนะครับคือเมื่อก่อนอ่านการ์ตูนมันก็จะมีไงเออนะเราก็จะติดตามตลอดมันจะมีพวกเสือขาวเสือดำใช่ไหมฮิโดเทอะไรอย่างเงี้ยนะเอออ่ะโอ้นี่ซองถัดมาเป็นตัวสีฟ้านะครับนี่โอ้โหนี่ก็ซองซองสวยนะคือแฟนๆ Samurai Troopers จะต้องกรี๊ดให้สิ่งนี้นะท่านผู้ชม โอ้โหนะลุ้นเลย เราจะไปกันอย่างเร็วๆเลยนะครับ เทปนี้บอกเลยว่าดูอยู่กันยาวๆ ผมจะแกะให้หมดห่อเลยดีไหมนะ เออ เราจะอยู่ไปด้วยกันนะฮะ เอาล่ะ นี่คือ นี่พระเอกของเรามาแล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นระดับ เป็นแบบ defense นะ เขียนว่า defense เห็นไหม ส่วนอันนี้เขียนว่า attack นะครับ ก็ไม่รู้จักว่าชื่ออะไร จำไม่ได้จริงๆนะฮะ เออ เดี๋ยวคงค่อยๆระลึกชาติได้เอง แต่ตอนเด็กๆผมมีของเล่นตัวนี้นะ สีสีแดง จำได้ว่าไป Toys R Us ที่ฮ่องกงมานะครับ คุณแม่ซื้อให้นะ เป็นแบบว่าตัวพระเอกเลยแหละ เออ แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือแต่เศษๆแล้ว กระเด็นหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะ อ่ะ เปิดมาเป็นระดับ N ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้นะฮะ มาต่อกันเลยนะในนี้ก็จะมีการ์ดอยู่สองใบนะครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นมาเมื่อสองห่อที่แล้ว ตามสูตรนะ อันนี้ฟึบ อ่า ระดับ N ธรรมดาเหมือนกันนะครับผม เป็นท่า action เออ อันนี้เจ๋งดีนะ คือ feel กำลังแบบกำลังแบบต่อสู้กันอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ก็กำลังแบกใครกลับมาจากการต่อสู้สักคน ตัวสีเขียวนี้ก็เท่นะ อืม ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อ่ะ เก็บซองไว้ก่อนนะฮะ เผื่อมีกิจกรรมนะครับ เอาซองไปแลก <laughs> นะ ต้องติดตามดีๆนะครับ ทางทางเพจนะครับ ของทาง เอส พี อาร์ Food หรือเปล่านะ เออ เพจของพี่แซมโอดินย่านะครับ ก็จะมีบอกตลอดว่า เออ มีกิจกรรมเอาซองมาทำนู่นทำนี่เป็นไปได้นะ อ่ะ ต่อมานะครับ ซองนี้ อุ้ย มาแล้ว แวบๆ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เป็นตัวสีส้มนะครับ ระดับ ระดับอะไรไม่รู้ เออ แต่ผมเดาว่า ผมเดาว่า ไม่ อาร์ อาร์ ก็ R นะ เออ เพราะถ้า U มันจะน่าจะไม่ใช่แวบๆขนาดนี้นะครับ ผมว่าไม่ อาร์ อาร์ ก็ R เพราะว่าถ้าเกิดเป็นระดับ เอส อาร์ หรือ ที อาร์ เนี่ย ขอบมันจะต้องเป็นสีทองมากกว่านี้นะ เออ ส่วนอันนี้เป็น action ต่อสู้กันธรรมดานะครับ ของพระเอกของเรานะฮะ อ่า แยกใบนี้ไว้ก่อนเลย โอเค ซองที่ห้าแล้วนะฮะ Samurai Trooper อืมอืมเท่จริง นี่ อันนี้เป็นซองอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นสีส้มนะ เออ ชุดเกราะสีส้ม <coughs> เออ แต่วิบวับออกไปแล้วน่าจะ น่าจะจบแล้วนะแพ็คนี้ <laughs> เออ ตัวสีน้ำเงินก็เท่นะ เออ จำได้ว่าเรามีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับ Samurai Trooper อ่ะ มัน มันก็ผูกพันอ่ะ เป็นการ์ตูนที่เราโตมาด้วยกันตอนเด็กๆอ่ะ อืม แบบตอนที่แบบ ประมาณสักหกห้าหกขวบ ราวๆนี้นะ เราก็จะมีการ์ตูนที่ให้เราอ่าน ไม่ได้เยอะมากเท่าสมัยนี้ แล้วก็สมัยก่อนจะเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่ที่ ใส่ชุดเกราะแล้วมันเท่ เออ นะ อ่ะ ไปเร็วๆเลยก็อันนี้ แบบไม่ต้องมาจัดอีกรูปแบบหนึ่ง เอ้ย อะไรนะ แบบไม่ต้องมาจัดอีกทีนึง เอ้ย รูปแบบอะไรล่ะ สมองสมองไปหมดแล้ว นะ <coughs> นอนน้อยช่วงนี้นะครับ งานจ้างเยอะเหมือนกันนะครับ ต้องหาเวลานอนนะ อ่า ใบนี้รู้สึกจะซ้ำกับอันแรกสุดเลยนะฮะ ส่วนใบนี้ยังไม่เคยได้นะ เออเออขอให้มี N ครบเถอะ ระดับ N ครบก็ ก็ถือว่า success แล้วนะ ส่วนระดับอื่นๆ เราไปหา S กันในกลุ่มนะครับผม <laughs> นะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ค่อยได้เข้าไปในกลุ่มนะครับ เพราะว่าติดงานเยอะนะครับ แต่ว่ามีโอกาสก็จะเข้าไปทักทายทุกคนนะครับ ในในกลุ่มโอเดนย่านะครับ เฮ้ย มาอีกแล้ว แบบนี้มาอีกแล้ว เอ้ย แสดงว่าเป็นปกติของทุกห่อนะครับ ที่จะต้องมีการ์ดแบบพิเศษนะ เอ้ย สวยอะ่ะ เออ เฮ้ย อยากให้เซย่าทำแบบนี้บ้างจังเลย <laughs> พี่แซมครับ พี่ช้างครับ นะ ฝากรบกวนนะฮะ ทำเซย่าแบบนี้ด้วย อันนี้สวยเลยอ่ะ เออ เป็นแบบด้านๆ เออเออเออ มันดู มันดูน่าสะสมไปอีกแบบหนึ่งนะ อ่ะ แสดงว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ เรามาลุ้นใบวิบวับกันดีกว่า นะฮะ สาธุ สาธุ <laughs> ตั้งแต่เปิดรีวิวมานะครับท่านผู้ชม เคยได้วิบวับอยู่ สองครั้ง เป็น เป็นเซนเซย่าครั้งหนึ่ง ดราก้อนบอลครั้งหนึ่ง เออ นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยได้อีกเลยนะฮะ อ่ะ นี่ก็ใบ เอ็น ธรรมดานะครับ นี่เป็นฉากแอคชั่นนะฮะ ต่อสู้ระหว่างเสือขาวนะ และอันนี้ก็เป็นตัวโกงตัวร้ายแน่ๆเลย อ่ะ ซ้ำแล้วด้วยนะครับ อ่า ห่อที่แปดครับ ไปกัน เอ้ย ไม่ใช่ ห่อที่หกครับ ไปกันอย่างเร็วๆเลยนะฮะ วันนี้ดูซิว่าจะกี่นาทีเสร็จนะครับ และนี่ก็คือ โอ้โห พี่ พี่ครับ พี่จะใส่มาใบแบบเดียวกันเลยแบบนี้เลยฮะ <laughs> เราต้องไปโทษระบบแรนดอมนะครับ เออ มันก็มีโอกาสที่มันจะซ้ำแบบนี้ได้แหละ ผมเข้าใจนะ แต่ระบบก็ใจร้ายเกินไปหน่อยนะฮะ ให้มันไหลๆมาแบบไม่ซ้ำหน่อย โอ้ คนที่ซื้อการ์ดครั้งแรกแล้วได้ซ้ำอย่างนี้เลยก็สะเตือนใจนะฮะ <laughs> อ่ะ เฮ้ย ใบนี้สวย เออ เป็นระดับ N นะฮะ อันนี้ก็เป็น เป็นตัวที่ซ้ำไปแล้วนะ ตัวสีน้ำเงิน อยู่ไหนนะ อยู่ตรงนี้ โอเค อยู่ตรงนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลจากใจเธอนะฮะ เพียงเธอหันมาเธอก็จะเจอ อะไรครับเนี่ย อ่าสำหรับเสื้อนี้นะครับ ก็หาซื้อกันได้นะครับ <laughs> ขายเสื้อเฉยนะ สามารถซื้อกันได้ที่ที่เข้าไปใน Facebook ผมแล้วกันนะ เออยังมีวางขายอยู่จริงๆแล้วเหลือน้อยมากแล้วนะครับ ไซส์ L เหลือประมาณ สี่ห้า ตัวเองนะครับ หรือเราเก็บไว้นี่นะ ไม่ขายดีกว่า <laughs> ลิงก์อยู่ในในเพจนะฮะลิงก์ในเอ้ย Facebook โอ้ นี่มาแล้วมาแล้ววิบวับ ดูพร้อมกันเลยนะ ทาดา เฮ้ย ลายไม่เหมือนกันซะด้วย เออ งั้นผมว่าอันนี้น่าจะ R หรือไม่ก็ อาร์ อาร์ แน่ๆเลยนะ ส่วนแบบนี้เป็น N ปกตินะครับ อ่า เดี๋ยวเราเทียบกับอันแรกนะ อันแรกเนี่ยครับ มันจะเป็นลายปริซึมนะเห็นไหมวิบวับปริซึม ส่วนอันนี้จะเป็นลายเหมือนแบบโมเสกอ่ะเขาเรียก ไม่ใช่ เหมือนเอ่อลายแบบ แก้ว เหรอ <laughs> เออเนี่ยไม่รู้บอกไม่ถูก แต่แต่มันจะไม่เหมือนกันนะ โอเค งั้น อันนึงน่าจะเป็น R อันนึงน่าจะเป็น อาร์ อาร์ อ่ะ ผมเดาอย่างนี้แล้วกันนะครับ โอเค อ่ะมา แพ็คที่ สาม มีทั้งหมดหกแพ็คเองนะ เฮ้ย มีหมดแปดแพ็คนี่ว่า <laughs> เพิ่งสามเอง โอเค ไปกันเร็วๆ ใครเป็นแฟน Samurai Troopers นะครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะ ว่า เออ ชอบตัวไหน ชอบตัวละครไหนใน Samurai Trooper นะครับ เออ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆชอบตัวไหนกันนะฮะ นี่เป็น N นะครับ ทั้งสองใบเลยนะฮะ อ่า ไปเร็วๆเลย ตึง ตึง อ่า ช่วงนี้ก็จะบอกว่าเพิ่งหายจากไม่สบายนะ หวัดลงคอไป โอ้โห เสียงแหบไปเป็นเกือบอาทิตย์นะครับ ประมาณสี่วันได้นะครับ ขนลุกอยู่ ไปฉีดยามานะ ไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีน ไม่ใช่นะ ไปฉีด เอ่อ สเตียรอยด์มานะ ก็เลยพูดได้หน่อยนึง อ่า อันนี้เป็นใบสวยอีกแล้ว นี่ แบบด้านๆนะ เออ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  เอากับเขาดิ ใช้ได้ใช้ได้นะ สวยดีสวยดี เป็นฉากแอคชั่นขี่ม้าครับ อ่า <coughs> ต้องชื่นชมทาง เอส พี อาร์ Food นะครับ ทำการ์ดอะไรมานี่ก็น่าสะสมไปหมดเลยนะฮะ คือมันโดนใจวัยรุ่น โดนใจวัยจ้าบนะ อ่า อันนี้น่าจะยังไม่ซ้ำนะ โอเค ส่วนนี้ซ้ำแล้ว เสือขาวกำลังขย่ำใครอยู่สักคนหนึ่ง ไป เดี๋ยวค่อยมาเรียงการ์ดแล้วกัน เพื่อความรวดเร็วนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวจะยิ่งดึกก็ไม่ใหญ่นะฮะ มา SSR จะออกไหมนะ ไม่มานะฮะ ไป ตามสถิติแล้วนะครับท่านผู้ชม เท่าที่ผมดูเนี่ย สี่แพ็คบน ออกวิบวับมาหนึ่งอัน แล้วก็ออกวิบวับในแถวล่างมาอีกหนึ่งอัน หมายถึงอันเนี้ยเนี่ยไอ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 ซองเนี่ยมันจะมีแถวบนแถวล่างใช่ไหมแถวบนออกไปหนึ่งซอง แถวล่างออกไปหนึ่งหนึ่งซอง เออเพราะฉะนั้นก็ยังวัดอะไรไม่ได้นะครับว่าการ์ดพวกวิบวับมันจะอยู่แถวบนหรือแถวล่างนะ เออ อย่างเมื่อก่อนมันจะมีสถิติที่ผมเคยเก็บของเซนเซย่าไว้ว่า เออตำแหน่งตรงกลางๆอ่ะ เออของแถวล่างอ่ะมักมักจะเป็นใบวิบวับ อืม อาจจะเป็นเพราะล็อตล็อตนั้นก็ได้นะครับ ที่แบบว่า เออ เอ่อทางโรงงานหรือแบบคนในโรงงานเนี่ยเขาสุ่มเอามาใส่ไว้อะไรเงี้ยนะ เออว่าใบนี้ไม่ซ้ำส่วนใบนี้น่าจะซ้ำแล้วนะครับ เอาละอ่ะธรรมดา อ่ะเป็น N ทั้งสองใบนะครับ แสดงว่าอันนี้จะอยู่ตรงขอบนะฮะ ใบวิบวับจะอยู่ตรงขอบ แถวล่าง เออ ไม่รู้ว่าขอบซ้ายหรือขอบขวาแหละ <coughs> แต่อยู่แถวล่างนะ เอาล่ะ วิบวับสมใจแน่ๆนะครับ และใบนี้ก็คือว้าว อันนี้เป็นแบบแถวบนมีวิบวับมานะผู้ชม เอาแล้ว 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 แล้วใบนี้คือตะ ปริซึมเหมือนเดิมเลยนะครับ เออ นะ น่าจะ เนี่ย ไม่ อาร์ อาร์ ก็ R แหละ เดานะ เออ นะ โอเค อีกใบหนึ่งเป็น N นะครับ เอาแล้ว หงอยเลยวิบวับออกแล้วอันนี้ <laughs> ลุ้นใบ ลุ้นใบที่เป็นด้านๆดีกว่า เออ นะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ มีกี่แบบก็ไม่รู้ว่าไอ้ด้านๆเนี่ย หรือด้านๆ โอเค มา ตึ๊ด อ้าว มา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  ฮะ เพราะมันหกไปแอะอะไรกันครับเนี่ย อยากได้ Samurai Trooper โคโคริก็จัดไปนะฮะ อ่า อันนี้ซ้ำแล้วนะฮะ อันนี้เหมือนยังนะ เออ ผมจะได้ N ครบไหมเนี่ย วันนี้อยากรู้จัง ถ้าได้ N ไม่ครบอยากได้อยากมาแลกกับเพื่อนๆ นะ เดี๋ยวจะตาม F ก็ได้ อย่างน้อยเก็บสักชุดหนึ่งนะ N ครบก็พอแล้วนะฮะ แล้วก็ไปตามล่าพวก อ่าใบนี้เหมือนยังไม่เคยได้ อันนี้ได้แล้วนะ N นะครับ อ่า ห่อสุดท้ายจากแพ็คที่เจ็ดนะครับ ห่อสุดท้ายจากแพ็คที่เจ็ดก็จะเป็นไอ้ใบที่ด้านหลังมันไม่เหมือนเพื่อนนี่แหละ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ตกใจอยู่ดีก็ลื่นๆนะครับ เออใบนี้ไม่ซ้ำ เออ สวยดี ใบนี้ก็ ซ้ำยังนะ ซ้ำแล้ว <laughs> เออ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  อ่ะโอเค ห่อสุดท้ายครับผมนะฮะ มีอีกไหม มีอีกไหม ไม่มีแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว ห่อสุดท้ายแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ใครที่ดูอยู่จนถึงตอนนี้นะครับ อย่าเพิ่งออกไปไหนนะฮะ ยังไม่ต้องเลื่อนไปดูเร็วๆด้วยนะครับ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเพื่อความ เพื่อความ เพื่อความอะไรดี เพื่อความเท่าเทียมกันนะ เพราะผมยังไม่ข้ามไปเลย <laughs> ก็ผมถ่ายอยู่ ผมจะข้ามไปได้ยังไงวะ เออนะ โอเค เพื่อความเท่าเทียมนะครับ อย่าเพิ่งรีบ forward ไปนะฮะ เรามาดูพร้อมๆกันนะครับ อ่า อันนี้ N ครับผม อ่า ซ้ำแล้วด้วยนะฮะ โอ้โห ซ้ำไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ชีวิต <coughs> บ่นไปงั้นนะครับ สุดท้ายก็ชอบ ชอบการแกะการ์ด ชอบการลุ้นการ์ดอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสีสันนะทุกคนนะ มันรู้สึกว่าเออชีวิตเนี้ย เรายังมีอะไรให้ค้นหา <laughs> ค้นหา SSR เออใกล้ชาติใกล้ฉันนะฮะ โอเค ใบ N ธรรมดานะฮะ อีก <laughs> หกห่อสุดท้าย อ่าได้อันนี้ได้ใบด้านมาก่อนเลยนะ อุ้ยใบนี้สวย นี่พระจันทร์เต็มดวงนะครับ แล้วก็ชุดเกราะ เสือขาวนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวเท่ที่อะไรบ้างนะครับ ในในแบบวิบวับนะครับของ Samurai Trooper นะครับ น่าจะเป็น part แรกของ Samurai Trooper นะครับ อ่าใบแรกเลยก็คืออันนี้แหละที่ว่าได้ เอส อาร์ มาหนึ่งใบ เย้ นะ อย่างน้อยก็ได้ เอส อาร์ นะท่านผู้ชมคือบางบางลังอาจจะเป็น ที อาร์ ใช่ไหมเออ ที อาร์ มาหนึ่งใบ เอส อาร์ มาหนึ่งใบ อะไรอย่างนี้มันก็สลับกันไป บางลังก็จะเป็น SSR ไปเลยนะ โชคผมยังไม่ได้นะฮะนะใบต่อมานะเอาเป็นคู่ๆแล้วกันนะ โอเคนะก็จะเป็นเอ่ออันนี้อ่าผมเอาเอาปริซึมให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะปริซึมจะได้สองแบบนี้นะครับอ่านะฮะ ไม่รู้ระดับไหนนะครับ แล้วก็จะเป็นปริซึมอีกแบบนึง เอ้ยอีกสองแบบก็คือ ใบแนวตั้งอันนี้นะครับกับอันนี้นะครับอืม ส่วนลายกระจกนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ อ่า สองใบนี้ก็สวยดี และสองใบที่เป็นลายกระจกสุดท้ายนะครับ ผมชอบทั้งสองใบเลย อันนี้เป็นพระเอกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพระเอกที่สวมชุดที่พิเศษขึ้นอีกนะ ชุดแบบเสือขาว อ๋อ นี่ไงผมเห็นแล้ว สีน้ำเงินก็คือชุดเกราะแบบนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นสีฟ้าเนาะ ที่ที่เป็นเหมือนแบบเรือดำน้ำอ่ะ ที่เมื่อกี้ผมสงสัยอ่ะ คนเนี้ย เออ นะ ในสีฟ้า หมวกเขาจะไม่สูงนะ เออ หน้ากากตรงหัวเขาจะไม่สูงเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้หมวกจะสูงสูงหน่อย อืม โอเคนะครับ อ่า ก็ถือว่า เอ่อ เป็นการ์ดที่สวยงามทุกรูปแบบนะครับ ใครที่เป็น ใครที่เป็นวัยรุ่น เก้าสิบ เออ นะฮะ ลิ้นพัน <laughs> ใครที่เป็นวัยรุ่น เก้าสิบ ก็น่าจะโดนใจนะฮะ เพราะว่าโดนมาแล้วหลายเรื่องนะ ตั้งแต่ดราก้อนบอลนะฮะ ตั้งแต่เซนเซย่า นะครับ ตั้งแต่ เอ่อ เรื่องอะไรอีกนะ ดราก้อนบอลตอน ตอน ตอนเด็กใช่ไหม เออ แล้วก็มี เอ่อ มาร์คไรเดอร์ เออ เนี่ย การ์ตูนเขาจะแบบเป็นที่นิยมของเราตอนเด็กๆ หลายเรื่องมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ ไอ้ยูยูฮากุโชด้วย เออ แล้วล่าสุดก็คือ Samurai Trooper นั่นเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง เอส พี อาร์ Food นะครับ ที่ เอ่อ สร้างสรรค์ อ่า ของที่ต้องบอกว่าโดนใจวัยรุ่นจริงๆ แล้วยิ่งวัยรุ่น เก้าสิบ อย่างเรา นะฮะ ต้องประทับใจแน่ๆ นะครับ ก็ฝากให้กำลังใจ เอส พี อาร์ Food ให้ผลิตนะครับ สินค้าคุณภาพออกมาอีกเรื่อยๆแล้วกันนะ ใครที่อยากจะเข้าไปสั่งก็เข้าไปได้เลยนะครับ ที่ Shopee ของ เอส พี อาร์ Food Official แล้วกันนะ เออ เข้าไปดูแล้วกันนะ ก็กดสั่งกันได้นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เทปต่อไปนะครับ จะเป็นการรีวิวอะไร ฝากติดตามกับรายการเซย่า ห้า นาทีด้วยแล้วกันในช่อง TEE BREAK นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง TEE BREAK ด้วยแล้วกันนะครับ กับรายการเซย่า ห้า นาทีนะครับ จะได้ จะได้เป็นกำลังใจมารีวิว ให้ทุกคนได้ดูกันอีกเรื่อยๆนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้เราลาไปด้วยความสวยงามแบบใกล้ๆ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูการ์ดแต่ละใบเลยนะว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลย